This is a dark parade,
ฝน กำลังมาอีกแล้ว
another rough patch to rain on. I know your friends may say this is a cause for celebration. Hip hip hooray, love.
พอลงจากเขาเท่านั้นแหละค่ะ เราก็มานั่งกระบะกันเลยทีเดียว และอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งที่ที่ปอจะพาเพื่อนทุกคนไปลองดูพร้อมๆกัน กับการนั่งกระบะ ไม่ใช่ เราไม่ใช่พาทุกคนมาลองดูกับการนั่งกระบะหลังนะ แต่เราจะนั่งรถพี่เขาเนี่ยแหละ ไปที่ที่เราต้องการไป เป็นที่ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยลองดูนะคะ เป็นที่ที่ใหม่มากๆเนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมๆกันเลย ระหว่างนี้เราก็นั่งกระบะหลังไปก่อน
May change the way you think of us, but I remember the way we were. You were the first full stop, love that will never leave. Baby, you'll never be lost on me.
อันนี้คือทางที่เราเข้ามานะคะ พี่เขาเลยให้เราจอดรถไว้ข้างนอกนะคะ โอ้ อย่าถามถึงรถเลยว่าจะไปได้หรือเปล่า เราเนี่ยจะไปได้หรือเปล่า <laughs> คือดูทางแล้วนะคะ ฮะ เรือจม ฮะ เดี๋ยวก่อน คืออะไร ช่วยบอกหนูด้วยว่า เกิดอะไรขึ้น ฮะ ไปได้บ่
จมเลยอ่ะ
จมเลย ไปไม่ได้
ไม่
อ้าว
เดียวกินยกแค่นิดเดียว
เนี่ยไปข้ามไปก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวน้ำมาเอารถเอารถมารับ
โอ้ ได้ค่ะ โอ้ เริ่มมาก็ ลองดูจ้า <laughs> ดูน้อง ดูน้อง ขนาดน้องยังต้องว่ายน้ำเลย แล้วเราล่ะ อุ้ย จะเหลือเหรอ ไป อันนี้ไม่ได้เป็นการเตรียมตาการทำอะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามันเป็นอุบิเหตุค่ะทุกคน <laughs> มาช่วงที่เขาปล่อยน้ำนะคะ เราก็เลยต้อง ทุรักทุเลกันนิดนึง อืม และตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เราจะไปล่องเรือกันแล้วนะคะทุกคน คือจริงๆเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ที่น้ำยังไม่ท่วมนะคะ เขายังไม่ปล่อยน้ำมา คือเราก็ขับรถเข้ามาได้ตามปกติเนี่ยแหละเนาะ แล้วก็จะมีที่ขึ้นเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ แต่เนื่องจากตอนนี้เขาปล่อยน้ำมา ก็เลยไม่สามารถขับรถเข้ามาจอดได้เนาะ ก็เลยเลยต้องไปจอดกันข้างหน้านะคะ แล้วก็นั่งรถพี่เขาเข้ามานั่นเอง แทน แล้วเราก็มาเปิดกับป้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าชุมชนท่องเที่ยวท่าเรือชมทุ่งนะคะ เราจะพาทุกคนไปล่องเรือชมทุ่งกันที่ เกาะไผ่แคมปิ้ง อ๋อ สถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเกาะไผ่แคมปิ้งถูกต้องไหมคะ <laughs> นะคะ เขาจะอยู่ที่สามร้อยยอด ในเมื่อเรามาที่สามร้อยยอดแล้ว เราขึ้นถ้ำกันไปแล้ว เราก็มาลงเรือกันบ้างนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะไปใส่เสื้อเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็ไปลงเรือกัน ไป เรือลำหนึ่งนั่งได้หก หก สี่คน สี่คนนะคะ <laughs> ได้ค่ะ วางได้ค่ะ <laughs> สวยมากเลย อันนี้คือกำลังจะออกกันไปแล้วนะคะทุกคน แค่เห็นดอกไม้ตรงนี้ก็สวยแล้วอะ <laughs> อารมณ์อย่างกับ ไปอะไรนะ สุราษฎร์อะจริงๆ แต่เรามาแค่ประจวบอะ โอ้ยมันดี คือไม่อยากนั่งหันหลังเลย แต่คือต้องถ่าย
There were times when I forget the lows and think the highs were all that we'd ever known. The cards were stacked against us both. And I will always love you for what it's worth. We'll never fade like graffiti.
และก็ถึงแล้วนะคะ บึงบัวที่เยอะมากๆนะทุกคน คือเนื่องจากวันนี้ปอมาไม่ได้แบบโทรสอบถามหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็มาช่วงที่น้ำขึ้นแบบ มาทำร้ายน้องพอดีนะคะ น้องก็เลยเกิดการผลัดใบเนาะ ก็เลยหดหายกันไปนะคะ ก็เลยเหลือแต่น้องใบบัวแทน ถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย ดอกบัวเขาก็จะเป็นสีชมพูเต็มทุ่งสุดหูสุดตาตรงนี้เลยนะคะทุกคน แต่เราก็เห็นความเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็อยู่ข้างท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแล้วอะ แค่แบบ แล่นเรือออกมาแค่นั้นเราก็รู้สึกแบบ เฮ้ย เออ มัน มันดีต่อใจแล้ว มันตอบโจทย์แล้วกับการที่เราขับรถจากกรุงเทพมาแค่สามชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ย แต่เราได้เจอบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะทุกคน มันเป็นอะไรที่ เฮ้ย โอเคแล้วอะ อันเนี้ยคือยังไม่สุด ที่เรามาในครั้งนี้นะ ที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปกันอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามเสมอ มันต้องมีการเกิดแล้วก็การดับไปของความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราก็ถ่ายรูปได้ทุกที่ <laughs> มาถ่ายรูปกัน แล้วเราก็ได้มาสัมผัสน้องแล้วนะคะ เป็นดอกที่บานในหมู่ <laughs> ในหมู่ใบบัว ที่ยังเหลืออยู่นะคะ เราก็ได้จับน้องแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับน้องเรียบร้อยแล้ว คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะถ้ามาตอนเช้าน้องก็จะบานนะคะ แต่พอเรามาตอนเย็นเนี่ยมันก็จะหุบ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า คือใครที่มาทริปที่นี่นะคะ เขาก็จะมีห้าจุดด้วยกัน แต่ว่าเมื่อกี้ปอถามพี่เขาเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ก็ลืมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมๆกัน อันนี้เป็นฝักบัวนะคะ ที่เราเก็บกันแบบสดๆ อืม มันหวานจริงด้วย มันหวานกว่าแบบเวลาที่เราไปซื้ออ่ะ คือเวลาเราไปซื้ออ่ะ มันจะแบบเหมือนจืดแล้วอ่ะ มันไม่สด อร่อย มาชมบัวแล้วก็มากินฝักบัว และตรงนี้นะคะก็เป็น signature อีกที่หนึ่งเนาะที่เรามาชมกันก็คือ เกาะหัวเขาแมวใช่ไหมนะคะ เรียกเกาะเนาะ <laughs> เป็นแบบจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งคล้ายๆกับแบบเขาตะปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเกาะปอดะที่เราไปถ่ายกันนะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็นความธรรมชาติ คือเขาจะเป็นเกาะน้อยๆอะเนาะที่อยู่ไม่ได้ติดกับเกาะใหญ่ เขาก็เลยเรียกกันว่าเกาะเขาแมว เขาแมวจริงๆแมวไม่มีเขา <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ชมบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปแบบงามๆกันไป <laughs> คือเขาบอกกันว่าจุดต่อไปเนี่ยมันจะคล้ายกับกุ้ยหลินเมืองไทย ก็คือที่สุราษฎร์ที่เราไปกันนั่นเองนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปรอชมกัน อ๋อ ตรงนี้ก็จะแบบเหมือนเราอยู่กลาง
เงาจะอยู่ที่น้ำก็มีครับ อยู่ที่นั่นก็มี
อ่า
แบบเงาที่อยู่น้ำก็เป็นสะท้อนเป็นเหมือนกระจกอะครับ
คือแบบ ใช่ค่ะ สวยยันเงา
อ่า
<laughs> คือธรรมชาติเขาสวยยันเงาอ่ะ แต่แต่เราอาจจะไม่ใช่ <laughs> เงาเราสวยกว่าเรา
อืม
คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีพระอาทิตย์ตกลงมาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะยิ่งสวยกว่านี้ใช่ไหมคะ
แบบว่าส่องแสงที่เขาเนี่ยจะสว่างมากเลยครับจะเขาจะเขียวขจี
อื ม เฮ้ย แต่ว่าขนาดมาตอนที่แบบพระอาทิตย์ไม่ได้แบบส่องจ้าเนาะ
ครับ
แบบมีความมืดครึ้มกึ่งฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันแบบมันก็สวยแล้วอะ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าใช้ระยะเวลาล่องเรือก็ประมาณสามชั่วโมงเนาะ หรือว่าแล้วแต่เรานะคะ ก็เราจะไปที่ต่อไปกันเลยใช่ไหม เราจะถ่ายรูปก่อน <laughs> ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ
Car was stuck, the engine stalled, and both of us got caught out
เป็นความธรรมชาติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลิง เป็นนก เป็นหิ่งห้อยนะคะ เขาก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมเนาะ เออ เออ เขาบอกว่ามีหนูเนี่ยแหละมารบกวนเขา เพราะว่าเสียงดังมากนะคะ เขาได้ยินข้ามเขาไปหมดเลย นกบินแบบ ฮะ เสียงอะไร อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่
For what it's worth, we'll never fade like graffiti on the
อ่ะ แล้วเราก็กำลังจะเข้าทางเข้าถ้ำนะคะ เวลาถ่ายออกมาเนี่ยก็จะเขาจะเรียกว่าถ้ำจูบกัน เพราะว่าเหมือนเขาเขาจูบกัน หนูงงไหม หนูงง <laughs> เดี๋ยวเราไปรอดูภาพเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะคะก็จะเป็น อ๋อ มีนกด้วย ชึ้ง อยากให้ทุกคนแบบมาชมความสวยงามแบบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบพอดีมากจริงๆนะทุกคน พอยืนถ่ายจากตรงมุมนั้นแล้วอ่ะ เราจะเห็นเหมือนแบบเป็นรูปลักษณะคนจูบกัน เขาก็เลยชื่อว่าถ้ำจูบกันนะคะ และยิ่งมาช่วงเวลาตอนนี้เนาะ คือตอนเย็นนะคะ เราก็จะได้แสงพระอาทิตย์จากทางด้านนู้นเนาะ ส่องมาทางนี้พอดี มันเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่มากๆที่แนะนำให้ทุกคนจะต้องมานะคะ
Of us, but I remember the way we were. You were the first full stop, love that will never leave. Baby, you will never be lost on me.
แล้วเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ภาพแบบย้อนแสงกันแบบชิคๆเก๋ๆเนาะ ก็เป็นความสวยงามของธรรมชาติจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะแบบเป็นแบบรูปแบบนั้นได้นะคะ คือจุดตรงนี้เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเนาะ ก็คือเรียกว่าผาโบราณนะคะ ไว้ถ่ายรูปกันแบบกิ๊บเก๋เนาะ เพราะว่าด้วยความเป็นธรรมชาติสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นฉากอีกแบบนึงให้เราได้ถ่ายรูปกันกลางแบบ เขาเรียกว่าบึงเนาะ เนาะ น่าจะเป็นบึงน้ำอะไรหนองน้ำไหมคะ หนูพูดถูก <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน มันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูอีกด้านหนึ่งของเขาเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นรูปน้องทั้งสองตัว จะคืออะไร เดี๋ยวเรามารอดูไปพร้อมๆกัน ยังไม่จบเพียงเท่านี้ และด้านนี้นะคะก็เป็นอีกด้านหนึ่งของเขาเมื่อตะกี้เนาะ ก็คือถ้าเรามองแล้วอ่ะภาพรวมๆเนี่ยจะเป็นรูปเต่านะคะ แล้วก็จะงอยข้างบนนั้น อันที่สองเนาะก็จะเป็นรูปน้องหมูที่ทำอย่างเงี้ยอยู่ข้างบนนะคะทุกคน ตอนแรกเราบอกว่าเอ๊ยยังไง แต่มองไปเออมันใช่จริงๆนะคะทุกคน ความเป็นธรรมชาติอะไรขนาดนี้เนาะ มีหมูกระเต่าที่นี่ด้วยนะคะ ใครอยากมาดูก็ตามมาได้นะคะ แล้วเราก็เจอพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินอยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ที่ใครที่มาเขาสามร้อยยอดนะคะ ก็สามารถมาได้ที่นี่นะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่ดีมากๆอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ที่ปอมาเรารู้สึกว่าประทับใจมากๆ มันไม่ได้มีแค่แบบว่าน้ำบัวอะไรธรรมดาเนาะ แต่ภาพรวมเนี่ยมันคือสวยมากๆจริงๆนะ โดยที่เราไม่ต้องแบบลงไปไกลเลยอะ แค่เพียงสามชั่วโมงเท่านั้นเราก็มาเจออะไรที่ดีขนาดนี้แล้ว ดีจริงๆ มาลองดูนะคะทุกคนแนะนำเยี่ยมมาก
I will always love you for what it's worth. Never fade like graffiti on the overpass.
Know time may change the way you think of us, but I remember the way we were. You were the first full stop, love that will never leave. Baby, you'll never be lost on me. Yeah, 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 yeah. Lost on me.
กลับแล้วจ้า ถึงที่แล้ว คุ้มค่ามากๆเลยจริงๆ อันนี้แบบไปแบบเดอะวาร์มากๆนะคะ ใครอยากอยู่นานเท่าไหร่ก็สามารถตามดั่งใจที่เราต้องการได้เลย สวยมาก กุ้ยหลินเมืองไทยก็กุ้ยหลินเมืองไทยเหอะ เจอที่นี่เข้าไปเขาสามร้อยยอด เยี่ยม